สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายพรหมหนูจากเว็บไซต์ autopreview news dot com
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมรังสรรค์ทองภูจากเว็บไซต์ in marketing news dot com
คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์อเนกประสงค์ในกลุ่ม เอส ยู วี และรถอเนกประสงค์ในกลุ่ม Crossover นั้นปัจจุบันนั้นมีการเติบโตเป็นอย่างมาก วันนี้ผมกับพี่โย่งได้มีโอกาสขับรถยนต์ Toyota Yaris Cross หลังจากเปิดตัวไปประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมา แล้วก็พบว่า Toyota Yaris Cross นั้นมีความอเนกประสงค์ และก็มีความน่าใช้สูงมากครับคุณผู้ชมครับ
ครับจากที่เราทดลองขับมาตลอดระยะเวลา สามสี่ วันเนี่ยเราจะเห็นว่า Toyota Yaris Cross ตัวนี้มีความโดดเด่นอยู่หลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามพวกเรามาดูว่าเขามีอะไรที่จะเป็นจุดเด่นที่จะตอบโจทย์การใช้งานผู้บริโภค
ครับ ซึ่งรถที่อยู่ในพิกัดเดียวกับ Toyota Yaris Cross นั้นประกอบไปด้วย Hyundai Creta Honda ดับเบิลยู อาร์ วี จี ดับเบิลยู เอ็ม Jolion Nissan Kicks รวมไปถึง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ดูดีไซน์ด้านหน้าของ Toyota Yaris Cross ครับคุณผู้ชม ไฟหน้าของ Toyota Yaris Cross ก็เป็น แอล อี ดี ทั้งระบบเลย ถัดมาบริเวณนี้ก็เป็นดีไซน์ของกระจังหน้า ด้านล่างของกระจังหน้าคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านี่คือกล้อง มองรอบคันของ Toyota Yaris Cross ครับคุณผู้ชมครับ ดีไซน์ของกระจังหน้าก็ดูแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับคุณผู้ชม ถัดลงมาด้านล่างของไฟใหญ่ไฟหน้าของ Yaris Cross ก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ซึ่งก็เป็น แอล อี ดี บริเวณด้านนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับคุณผู้ชม ซึ่งดีไซน์ด้านหน้านั้นก็ดูดุดันตามสไตล์รถ เอส ยู วี นะครับคุณผู้ชมครับ สีสันของรถรุ่นนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับพี่โย่ง
ครับเป็นสีน้ำเงินฮะนอกจากนั้นนะครับชายด้านล่างนี้ยังมีอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเป็นลิ้นด้านล่างเป็นสี เป็นโครเมียมนะครับซึ่งตัวนี้
อ่า
ได้ตกแต่งเป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษของทางโตโยต้าเขาแต่งเสร็จมาจากโรงงานนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับเจ้า
อ่า
Yaris Cross Yaris Cross ตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าเป็นตัวท็อป นะฮะเป็น รุ่น Yaris HEV นะครับ
เป็นรุ่นพรีเมียม
Luxury Premium นะครับคือตัวท็อปของรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยจึงจัดมาเต็มลำเลยนะครับนะฮะอุปกรณ์พรีเมียมเนี่ยก็จะมีทั้งรอบคันเลยนะครับชายไปดูทางด้านนู้นก็จะเหมือนกันนะครับก็จะมี กันกาบกันชนกาบด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพรีเมียมเหมือนกันนะครับไล่ยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับ นะฮะ
ดีไซน์ล้อแม็กของ
นะครับ
Yaris Cross ก็เป็นขนาดล้อ สิบแปด นิ้วนะครับคุณผู้ชม
นะครับ อันนี้มายางที่มาจากโรงงานนะเป็นโยโกฮาม่านะครับสองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบแปดนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับสี two-tone สีเงินกับสีสลับสีดำนะครับแล้วก็มี ซุ้มล้อสีดำนะครับเพื่อเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับ เจ้า Yaris Cross คันนี้นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนี้นะครับก็เป็นโลโก้นะครับ เอช อี วี ก็คือรถรุ่นนี้เป็น รถไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ทำงานกับระบบไฟฟ้านะครับ
มาพร้อมดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย
ครับ
ขณะที่ด้านข้าง ก็อย่างที่บอกครับ ชายด้านล่างของเขาก็เป็นแบบพลาสติกดำด้าน
นะครับ
เนื่องจากว่าบริเวณด้านนี้อาจจะขูดขีดได้ง่าย ก็ ทำให้การดูแลรักษาก็ง่ายไปด้วย ถัดมา ตรงบริเวณกระจก มองหลังของ Yaris Cross ก็มีไฟเลี้ยว แล้วก็บริเวณนี้ก็มีกล้องมองรอบคัน
ครับมีกล้องแล้วก็เป็นไฟ เวลคัมนะครับเวลาเราเปิดประตูตอนกลางคืนเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะส่องลงไปพื้นด้านล่างเพื่อให้ เพิ่มความสะดวกให้กับ เจ้าของรถนะครับแล้วก็เถิบไปทางด้านด้าน หลังอีกนิดนึงนะครับ
บริเวณบนหลังคา ก็เป็นกระจกนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ รถรุ่นนี้เป็นรถหลังคากระจกนะครับชายแต่เป็นกระจกที่ เปิดไม่ได้แต่เปิด ม่านบังแดดด้านในได้นะครับเป็นหลังคา panoramic roof นะครับแล้วก็
นี่ก็เป็น เสาอากาศวิทยุ ดีไซน์เป็นครีบฉลาม บริเวณนี้ก็เป็นแร็ก ดีไซน์รวมๆด้านข้างของ Toyota Yaris Cross ก็ดูสวยงาม ลงตัวดีนะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูด้านท้ายของ Yaris Cross กันหน่อย ดูดีไซน์ไฟท้าย ก็เป็น แอล อี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ นี่สัญลักษณ์ ไฮบริด มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วย Yaris Cross ครับคุณผู้ชมครับ บริเวณกันชนด้านล่างก็มีเซ็นเซอร์สองจุด นอกจากนี้บริเวณด้านล่างของโลโก้นี้ก็มีกล้อง มองหลังด้วยนะครับ ซึ่งกล้องนี้ก็จะส่งเข้าไปที่จอมอนิเตอร์ด้านใน ในภาพรวมดีไซน์ ก็ดูสวยงามลงตัวดี ประตูท้ายของ Yaris Cross คุณผู้ชม ซึ่งมีระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ การทำงานก็นุ่มนวล นี่บริเวณด้านหลังกว้างมาก
ครับเรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังดูนะครับซึ่งมีขนาดกว้างมากนะครับซึ่งเป็นต้นแบบฉบับของ รถ crossover เอส ยู วี นะครับเห็นไหมตรงนี้เป็นที่ม่านบังตาสามารถปรับแต่งพื้นที่ ที่เก็บสัมภาระได้นะครับนะฮะถ้าเราอยากเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระเราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เราก็ สามารถที่จะปรับเบาะ นะครับ ตามรูปแบบการใช้งาน ตามสัมภาระที่เรามีได้นะครับ นี่ครับเบาะ วางได้เกือบเรียบนะครับเป็นแบบสี่สิบ หกสิบนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้เรา ในยามที่เราต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมนะครับ
ความกว้างขวางของ Yaris Cross คุณผู้ชม พี่โย่งสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าๆสามารถเข้าไปนั่งบริเวณด้านท้ายได้สบายๆ
นอกจากกว้างแล้วความสูงก็ยังได้ด้วยนะครับชาย
อ่า
นะฮะเพราะว่ารถสไตล์ crossover หรือพวก เอส ยู วี เนี่ยความสูงของห้องโดยสารเนี่ยก็จะสูงมากกว่ารถยนต์นั่งแบบซีดานนะครับ
นี่คือความอเนกประสงค์ของเขานะครับคุณผู้ชม สามารถใส่จักรยานแบบพับสามารถใส่ได้สองคันสบายๆมาก
ครับ
นอกจากนี้ในรุ่น Yaris Cross รุ่น Premium Luxury นั้นมีระบบอำนวยความสะดวกในการเปิดปิดประตูด้านท้ายด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็ยังมีแบบ Kick Sensor การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากแค่ เท้าไปเตะบริเวณใต้กันชนประตูก็จะเปิดขึ้นสะดวกสบายครับ เครื่องยนต์ของ Yaris Cross นั้นเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับคุณผู้ชม ซึ่งให้กำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ในขณะที่แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันหนึ่งร้อย รอบถึง สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด แปดสิบ แรงม้าครับคุณผู้ชม ซึ่งมีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร กำลังสูงสุดรวมทั้งสองระบบก็เป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า พ่วงกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งเครื่องยนต์ของ Toyota ก็ มีชื่อเสียงในเรื่องความทนทาน Toyota รับประกันตัวรถ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็รับประกันระบบไฮบริด ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางด้วย แล้วก็ฟรีค่าแรงเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตรด้วยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือความคุ้มค่าของ Toyota Yaris Cross เข้ามาในห้องโดยสารของ Yaris Cross ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งพบว่ารถรุ่นนี้นั้น มีความกว้างขวางพอสมควรทีเดียว แล้วก็มีออปชั่นเยอะ ประกอบไปด้วย จอนี้มีขนาดถึง สิบ นิ้วนะครับคุณผู้ชม ในขณะที่
นะครับ จอด้านหน้านะครับก็จะมีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ นอกจากนั้น ตรงพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มสั่งการควบคุมการทำงานต่างๆอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับนอกจากจะเป็นรถ ที่ได้รับความนิยมแล้วนะครับออปชั่นต่างๆ จึงมาแบบครบเครื่องเลยนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมนี้ก็คือเอ่อ ปุ่มการใช้งานของแอร์นะครับนะฮะซึ่งมี ทั้งระบบออโต้นะครับ แล้วก็ระบบธรรมดาปุ่มเปิดปิดแอร์ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ นอกจากนั้นทางด้านล่างเนี้ยตรงนี้นะครับ ซึ่งทันสมัยมากนะครับ มีระบบ กรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ
ถัดลงมาด้านข้างก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับปุ่มสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เถิบมาทางด้านนี้รถรุ่นนี้เนี่ย การขับขี่เนี่ยสามารถขับขี่ได้ในสามโหมดการขับขี่ด้วยกันนะครับชายก็คือเอ่อโหมด Eco นะครับแล้วก็ โหมด Normal แล้วก็โหมด Sport นะครับมาทางด้านนี้นะครับก็จะมีเป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น auto brake hold นะครับซึ่งเพิ่มความสะดวกให้กับการใช้งานเป็นอย่างดีนะครับ
นอกจากนี้เบาะ ผู้ขับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ความหรูหราของ Yaris Cross ไม่ได้เพียงเพียงแค่นี้ครับ นอกจากนี้ในยามค่ำคืนก็จะมีไฟ ambient light บริเวณนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมบริเวณแผงข้างประตู ซึ่งสามารถสร้างสีสันในการในการขับกลางคืนได้ สวยงามทีเดียว
ตรงคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะ บุด้วย หนังสังเคราะห์นุ่มนะครับเป็น soft touch นะ
ความพิเศษของรุ่น Premium Luxury ก็คือมีหลังคา Panoramic Roof ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถเปิดได้ ซึ่งมีพื้นที่กว้างมาก เปิดชมวิวด้านนอกได้สบายสวยงาม
นะครับอันนี้ก็เหมาะที่จะ ชมวิวนะครับเวลาเราขับไปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเอ่อเวลาฝนตกถ้าเราอยากเสพบรรยากาศ ฝนตกนะครับให้ชุ่มฉ่ำแล้วก็เราก็เปิดตัวนี้ได้แต่ข้างบนนี้ตัวนี้เปิดไม่ได้นะครับนะฮะเป็นหลังคา panoramic roof นะครับตัวนี้เปิดไม่ได้เป็นกระจกเฉยๆแต่ก็จะมีม่านบังนะครับเปิดปิดได้เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดปิดให้ดูนะครับเห็นไหมฮะ ซึ่งเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ยังมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับนะฮะกระจก บังแดดนะครับด้านขวา ด้านนี้ก็มี ไฟเหมือนกันแบบนี้นะครับ
บริเวณกระจกหน้านี้ก็จะมีกล้อง มีกล้องบันทึก ภาพขณะเดินทางด้วยนะครับคุณผู้ชมมีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ความกว้างขวางของ Yaris Cross คุณผู้ชมครับไม่ต้องกลัวว่า ระบบปรับอากาศจะเอาไม่อยู่ เพราะบริเวณด้านหลังนี้มี ระบบปรับอากาศด้านหลังมาให้ด้วย พร้อมกับมีช่องจ่ายไฟ อยู่บริเวณด้านล่างด้วย ในขณะที่เบาะหลัง สามารถนั่งได้สามคนสบายๆ บริเวณตรงกลางนี้ สามารถดึงออกมาเป็นที่เท้าแขนได้ พร้อมกับมีที่วางแก้วน้ำ สองใบ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง
ครับตอนนี้เรากำลัง พาคุณผู้ชมมาลองขับนะครับ การขับที่เราใช้ในการทดลองขับครั้งนี้เป็นการขับที่ใช้แบบ ทดลองขับแบบใช้งานจริงนะครับตอนนี้ เราก็ใช้ความเร็วอยู่ตามสภาพ จราจรนะครับประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่ง เป็นความเร็วตามสภาพจราจรปกตินะครับ เท่าที่เราทดลองขับมาณตอนนี้นะครับก็นับว่า Yaris Cross ตัวเนี้ย นะครับ การขับขี่หรือว่าการตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยค่อนข้างแม่นแม่นยำนะครับแล้วก็ขนาดของ พวงมาลัยเนี่ยพอดีพอดีกับมือนะครับกระชับมือดีแล้วก็ดูการควบคุมหรือว่าการเอ่อ สั่งการเนี่ยค่อนข้างจะ สอดคล้องกับ ความเร็วที่เราใช้นะครับ มาดูตรง เครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์แล้วก็ ประสิทธิภาพของเบรกที่เราลองใช้ดูเนี่ยประสิทธิภาพของ ของเบรกเนี่ยเบรกค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับให้ความมั่นใจนะครับการตอบสนองของเบรกเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวให้ความมั่นใจนะครับผมเคย ผมลองเบรกหนักๆดูเนี่ยแล้วก็ มาดูกับการควบคุมรถเนี่ย ซึ่งการควบคุมรถกับการเบรกเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าตกใจนะครับแรงสะเทือนที่ขึ้นมาที่พวงมาลัยเนี่ย ค่อนข้างจะให้ความมั่นใจในการขับขี่นะครับ การขับขี่ทุกระยะความเร็วแล้วก็ ทุกระยะสภาพถนนเนี่ย สังเกตเห็นได้ชัดว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะ เงียบนะครับการ เก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับครับนอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยอื่นๆนะครับก็ยังมีมาให้เราอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ สัญญาณเตือนต่างๆนะครับ นะรถคันนี้เนี่ยถ้าเราขับเข้าไปใกล้ๆรถคันด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับนะฮะเมื่อกี้มีเสียงตืดๆอันนี้คือเสียงที่เราผ่านไปรถที่อยู่ด้านข้างสมมติว่ามีรถที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมาใกล้ๆเราเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนขึ้นที่กระจกนะครับมองข้างนะครับให้เรารู้ว่าตอนนี้มีรถ ขยับเข้ามาใกล้เรานะให้เราระวังเพื่อจะได้ ปลอดภัย รถคันนี้เนี่ยมีทุกอย่างนะครับ เบรก เอ บี เอส นะครับ เบรก อี บี ดี ระบบ นะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลน นะครับก็มีมาให้ด้วยนะครับ นะฮะ นอกจากนั้น สิ่งที่ ขาดไม่ได้ในรถยุคนี้ก็คือมี เรื่องของความปลอดภัย ในการ หยุดรถก็มีนะครับเช่นระบบ auto brake hold นะครับจอดรถแล้วก็เวลารถคันหน้าไปรถเราก็เติมคันเร่งแล้วก็ไหลไปอย่างนี้คือซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่รถเอ่อเกรดสูงๆนะครับปัจจุบันนี้มักจะมีอุปกรณ์ความปลอดภัยพวกนี้มาให้ทั้งนั้นเลยนะครับ ครับกล้อง Around View Monitor ก็จะแสดงภาพให้เห็น รถ รอบๆคันว่า รอบๆรถของเรามีอะไรมาบ้างนะครับนะฮะเห็นมอเตอร์ไซค์ผ่านไปเมื่อสักครู่ก็เห็นคนเดินผ่านนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยี ความปลอดภัยที่ให้มากับ Yaris Cross นะครับ
ลองสลับมาเป็นผมขับดูบ้างคุณผู้ชมครับ การใช้งานของ Yaris Cross ก็เป็นไปอย่างสะดวกสบาย เนื่องจากว่ามีออปชันการใช้งานที่สะดวกสบายมาก มีออปชันการใช้งานต่างๆ ครบครัน บริเวณพวงมาลัยก็มีมัลติฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ครบ Yaris Cross นั้นมีให้เลือกถึง สาม รุ่น ก็คือรุ่น Smart Smart ก็คือรุ่นเริ่มต้นในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่รุ่นรองลงมาก็เป็นรุ่นพรีเมียม ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นที่เรากำลังขับอยู่นี่ก็เป็นรุ่นท็อปก็คือรุ่น Premium Luxury ซึ่งมีราคาถึง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่ได้ก็เป็นออปชั่น จะมากกว่ารุ่นอื่นๆ การใช้งาน อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาครบครับรุ่นนี้ นอกจากนี้การใช้งานของเราในระหว่างทางที่ขับนั้นเราก็ใช้งานแบบปกติทั่วไป ความเร็วที่เราใช้ก็ไล่มาเรื่อยๆตั้งแต่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาไปเรื่อยๆ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามลำดับนะครับคุณผู้ชม สิ่งที่ได้จาก Yaris Cross นั่นก็คืออัตราการประหยัดน้ำมัน ซึ่งในระหว่างทางที่ผมขับนั้นสามารถประหยัดได้ถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ในขณะที่ Eco Sticker บอกไว้ก็คือ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับการใช้งานจริง
ครับจากที่เราได้ทดลองขับเจ้า Yaris Cross เอส ยู วี Hybrid คันนี้มาหลายวันนะครับ ซึ่งเราได้มีข้อสรุปแล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจาก Yaris Cross คันนี้หลายอย่างด้วยกันนะครับชายนะครับ อย่างแรกก็คือการขับขี่เนี่ยการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ นอกจากนั้นการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ดีเลยทีเดียวนะครับ
Yaris Cross คันนี้เป็นรุ่น Premium Luxury ครับคุณผู้ชมในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ
สมน้ำสมเนื้อกับออปชั่นอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ และอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยนะครับ ที่ให้มาแบบจัดเต็มนะครับ ตั้งแต่นะครับกล้อง
อืม
บันทึกภาพ
ครับ
นะครับ กล้อง Around View Monitor
ครับ
นะครับ ระบบเตือนด้านข้าง แล้วก็ระบบ
อ่า
Kick Sensor อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับยังมี
ครับ
เครื่องเสียง
อ่า
นะครับ ซึ่งเราเปิดฟังเนี่ยเสียงจะนุ่มนะครับ เสียงก็จะนุ่มขึ้นจากรถในระดับเดียวกันนะครับ ซึ่งได้อัปเกรดขึ้นมาให้สมกับที่เป็นรถ Luxury Premium ของ Yaris Cross คันนี้ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามโย่งชายรายงานยานยนต์ได้ที่สำหรับของผมก็เป็น autopreview ครับคุณผู้ชม
ครับสำหรับของผมนะครับเป็น in marketing news dot com นะครับ แล้วก็ทาง YouTube in marketing นะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ